สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมเกะนะครับ ก็จะพาไปลง Solo Raid นะครับท้าทาย เป็น บอสชื่อว่า Massive Object นะครับ มาเริ่มกันเลยนะ ก็ ทีมที่ใช้ก็ เอาที่ผมจะมีนะ มันก็จะมี ทำ damage ได้โอเค ก็ทีมที่ทำ damage ได้แย่มากก็มีนะซึ่ง ก็บอกให้ทราบไว้ก่อนว่ามัน ถ้าตามมาก็จะรู้ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นเกมหลัก แล้วก็ไม่ได้ลงทุนกับมันมากนักนะครับ นั่นทำให้หลายๆอย่าง damage อาจจะน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ คนที่ทำ YouTube ด้วยกันหลายๆคนนะครับ จะเห็นว่า damage ห่างกันคนละเรื่องเลย แต่ก็นั่นแหละคือจุดประสงค์ของคลิปก็คือเก็บไว้ เพื่อเหมือนกับดูการเติบโตของ Account ของผมเองด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่าเรเนี่ยยังไม่มี OL เลยสักนะครับ เอามาเติมให้มันเต็มนะครับ ผมไม่รู้จะไม่มั่นใจว่าจะหยิบตัวไหนมาใช้ แล้วก็ เพื่อจะคิดว่าน่าจะช่วยในการยิงแรงได้ด้วยนะครับ เพราะอาซึกะเนี่ยกระสุนน้อยมาก กระสุนน้อยจริงๆ แล้วก็นางเนี่ย ยิงแล้วมันติดระเบิดด้วย มันจะมีจังหวะที่ยิงแล้วติดระเบิด ซึ่งจะเป็น skill ไหนวะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์ผมยังไม่ได้ลงลึกเรื่อง skill ของตัวละครนะครับ จะมียิงแล้ว ระเบิดวงแดงไปโดน fail นะครับ ก็เลยใช้อาซึกะ ได้นะ มาเริ่มกันเลย ก็ให้คิดซะว่าผม พยายามไต่ตองแล้วแล้วกัน ตัวละครพวกนี้มาลงนะ แล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ สังเกตเห็นว่าตัวเลขที่ยิงเข้าบอสเนี่ยจะเป็นสีม่วง เพราะว่าบอสเนี่ย
クラウン王国の光のもとに
มี barrier กั้นอยู่นะ
ひざまずきなさい。
ไอ้ที่ยิงไปเนี่ยยิงเข้า barrier ครับจนกว่าตัวเลขนั้นจะหายไปนะแต่พอเป็นสีขาวก็คือยิงเข้าเลือดบอสแล้ว อันนั้นเนี่ยคือเป็นความยากอย่างหนึ่งของบอสนะครับ เพราะว่า barrier มันหนามาก
も絶望もないクラウン王国の光のもとに
แต่ที่ละลายได้เร็วนี่คือเพราะตัวละคร
ひざまずきなさい。
พวกอีวาเกเลียนเนี่ยมีความสามารถในการ เคลียร์ barrier ได้เร็วนะครับ โดยเฉพาะอาซึกะนะ แต่ถ้าเป็นตัวละคร NIKKE ตัวอื่นๆใช้เวลายิงมากๆนะครับ
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。
มาถึงเฟสนี้ผมกดเข้ากำบังเลย แล้วก็เอา ยิงกันยิงนะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าวงมันจะเกิดตรงไหน
私を頼りなげに見る必要はありませんわ。
แต่ทีนี้พอเข้าเฟ สที่2เนี่ย เฟสหนึ่งเนี่ยแล้วมันเป็นวงแดงวงแดงเลือดมันเยอะขึ้นมากเพราะงั้นมีโอกาสที่จะยิงทันด้วย
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。
แต่เดี๋ยวจะพยายาม
もっとも
ถ้าเอาเรยิงคิดว่าอาจจะ
ありません。
ไวกว่าคิดว่านะ ลองดู แต่ถ้าไม่ work ผมจะสลับกลับเป็น
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。
Damage บอสไม่ได้แรงเท่าไหร่ ถ้ามีตัว heal ก็ค่อนข้างจะสบาย
クラウン王国の光のもとに
我々を光をもってお導きあれ。
ひざまずきなさい。
เนี่ย spawn missile แล้วก็เคลียร์ missile ทิ้ง
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。
เหมือนเดิมหลบเข้ากำบังนะครับผมจะลองเอาเรยิง ยิงได้เร็วขึ้นนะครับ ลอง เคลียร์ได้ง่ายขึ้น ตอนแรกผมใช้คลาวยิงไอ้วงแดงรอบที่2อ่ะเกือบไม่ทัน
クラウン王国の光のもとにひざまずきなさい。皆さん、攻撃を。
เลือดวงแดงมันเยอะ
リロードするわ。援護して。
เหลืออีก18วินะครับ
クラウン王国の光のもとに
我々を光をもってお導きあれ。
ひざまずきなさい。
damage น่าจะได้700อ่ะ ซึ่งถ้าผมมีทรัพยากรพอแล้วดันเรขึ้น
当然の結果ね。
อาจจะได้ถึง800ก็ไม่แน่เหมือนกัน ต่อมานะครับทีมที่2ทีมนี้ damage หลักจะเป็นเรดฮูดครับแต่ว่า เนื่องจากไม่ชนะธาตุทำให้ damage ค่อนข้างจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ คือจะอยู่ที่600เท่าที่ผม test มา โอเค ผมรีมาเยอะมาก
一番いいところで。
ตอนซ้อมอ่ะมันผ่านได้แต่พอมันเล่นจริงปุ๊บ ปัญหาแม่งเยอะมากทั้งนั้น ผมจะเอาว่ารอบเนี้ย ผมจะพอละคือแม่งได้เท่าไหนเท่านั้นพอละ
確認完了。
เพราะงั้นผมก่อนที่ผมจะเสียสติไปมากกว่านี้
おっと、無限マガジンとかできねえのかよ。リロードするでいいっと。
じっと。皆さん、授業に集中してください。
このリロードするでいいっと。さあ、一番いいところで。
ห้ามใช้ เรดฮูดยิงเพราะกระสุนระเบิด โดนวงข้างได้นะ
じっとしてでは、
สักหน่อยแล้วก็ออโต้บาย
本格的に授業を始めます。
無限マガジンとかできねえのかよ。リロードするでいいっと。
จริงมันควรจะยิงตัวที่ทำ damage
じっ
ไม่เข้าใจมันไปลงกับตัว sup ซะเยอะเลย จริงถ้ามันยิงใส่เรดฮูดผมว่าเราจะควบคุม ได้ง่ายกว่านี้ แต่อันนี้ผมกำบังเหมือนเดิมนะ ไม่อยาก จะเอามันไป
皆さん、授業に集中してください。
เสียเลือด โดยไม่จำเป็น เพราะเดี๋ยวก็เจอปัญหามันยิงเลเซอร์ใส่แล้วตาย
無限マガジンとかできねえのかよ。
มันจะนี่อันนี้หมดแล้วเนี่ย กำบังหมดแล้ว
残念だったな、ここまでだ。
どこまで耐えられるかな。
อ๋อชิต เร็วไป
おっと、さあ、一番いいところで。
อยู่ออกไวไป
じっと。皆さん、授業に集中してください。
無限マガジンとかできねえのかよ。
เดิม
ターゲット確認完了。対象の残像を確認。
รอบนี้นะเหมือนจะได้แล้วนะ
皆さん、
ก็
授業に集中してください。
ไม่อยากพูดไม่อยากทักเลยว่ะเดี๋ยว ก็จะเหลือแค่20วิผมพอละรอบนี้
じっ
ตัดอีกรอบ นั่นแหละเรียบร้อยก็ช่างแม่งละมันเหลือแค่ไม่ถึง10วินะครับ
じ
เรายังได้เรายังมีมาเซียน่ามาแทนโอเค
では、本格的に授業を始めます。オールクリア。
ที่2นานมาก
正しいテストだったわ。
ผมรีไปน่าจะประมาณ10รอบ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ต่อมาทีมที่3นะครับไปเลย Quick Scope เหมือนเดิม
学校生活
ไป
最後くらいは綺麗に残したいの。
แต่ทีนี้ตัวยังโอเคอ่ะคือ OL มันค่อนข้างแน่นก็หน่อย ทีมนี้น่าจะบวก ตรงนี้ได้เลย
学校生活早く終わらせて最後くらいは綺麗に残したいの。
น่าจะฮิวทันอยู่ไม่น่ามีปัญหาเลย ตรงนี้เดี๋ยว
この年で戦うのは大変じゃのう。うん、想像するね。
เคลียร์
学校生活
早く終わらせて
最後くらいは綺麗に残したいの。
ちょっと待っててくださいね。
โอ้
どこだ。
เฮ้ย
ちょっと待って。
สวยงาม
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
ทีมนี้น่าจะเล่นง่ายกว่าทีมที่แล้ว น่ามั่นใจ
どこだ。
ฮิวค่อนข้างจะ แน่นกว่า ฮิวแล้วแน่นกว่า
学校生活学生の本最後くらいは綺麗に残したいの。学校生活の思い出、
早く終わらせて甘いもの食べに行こう。
最後くらいは綺麗に残したいの。学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。学校生活学生の本最後くらいは綺麗に残したいの。
気を見せてあげる。
แม่งไปละช่างมัน
ちょっと待っててくださいね。
กดเบิร์ดไปแล้ว
学校生活の思い出、
この剣で全てを切る。
最後くらいは綺麗に残したいの。
ちょっと待っててくださいね。1、2。どこだ。
学校生活学生の本最後くらいは綺麗に残したいの。
気を見せてあげる。
なかなかやるな。すぐに行こう。
ちょっと待っててくださいね。
学校生活の思い出、
いい戦いだった。
最後くらいは綺麗に残したいの。
เกือบ 800
次はもっと強いものと戦いたい。
ได้อยู่นะ ต่อมาที่4นะ เป็นทีมสุดท้ายที่ทำ damage ได้เกิน 500M พลาดอีกแล้ว
この幸運はいつも私たちの味方できている人のところに訪れるものですよ。この幸運はいつも私たちの味方できている人のところに訪れるものですよ。この幸運はいつも私たちの味方です。
装填します。まだまだ戦えます。
ด้วยความที่ไอ้ machine gun มันก็ไม่แม่นถ้าเกิดเราเล็ง กลางเกินไปบางทีก็ไปโดนวงข้างๆแล้วมันก็เฟล
この幸運はいつも私たちの味方できている人のところに訪れるものですよ。
ปวดหัวเหลือเกิน
もう少しだけ耐えてください。
この時間が永遠。幸運はいつも私たちの味方です。
皆さん、私と一緒に行きましょう。
รุนแรงว่ะ
この幸運はいつも私たちの
皆さん、
เอ้า
私と一緒に行きましょう。
味方です。
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
もう少しだけ耐えて。
いつも私たちの味方です。
火力集中、一つ残らず除去するのだ。装填します。
この幸運はいつも私たちの味方です。喜びすぎましたね。
ไปมัน damage มันน้อยลงว่ะ มันจะไม่ถึง500ล้านแหละ
この幸運は
หรือผมจำผิดวะ
いつも私たちの味方です。
หรือผมอาจจะจำผิดก็ได้อันนี้มันอยู่ที่400เนอะ ไม่ถึง500อะ ไม่เป็นไร
守ることができてよかったです。
ก็ทีมสุดท้ายนะครับอย่างที่บอกไปว่า ปั้นมายังไม่เรียบร้อยทำให้ damage น้อยมาก ยิงไม่ทันแล้วก็จะได้ประมาณ100ไม่ถึง200ล้านด้วยซ้ำ แต่กับทีมอื่นที่ผมพยายาม ทดสอบนะ แย่กว่านั้นนะครับคือ ตายเร็วกว่านั้นอีกอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
おやつ食べるかこっちにおいで。
みんなで幸せの国に行きましょう。
อันนี้ต้องผมต้องฟังเลย
諦めません。
おやつ食べるかこっちにおいで。
みんなで幸せの国に行きましょう。
ไอ้วงแดงเมื่อกี้ ที่ ทีมอื่นใช้แล้วยิงไม่ทันนะครับ ทีมนี้ยังเคลียร์วงแดงที่ทันอยู่
マニュアル通りに。マニュアル通りに。
おやつ食べるかこっちにおいで。
みんなで幸せの国に行きましょう。
ก็ทั้งทีมนี้ OL ที่มี OL เต็มทุกชิ้นนะมีแค่เดรกตัวเดียว <laughs> ก็อาการหนักถึงขั้นนั้นนะ
おやつ食べるかこっちにおいで。
みんなで幸せの国に行きましょう。
โอ้ยหลบอีกครับ
おやつ食べるかこっちにおいで。
思いっきり噛みついて。
おやつ食べるかこっちにおいで。
ちょっと見張っててくれ。おやつ食べるかこっちにおいで。
เก็บ
おやつ食べるかこっちにおいで。
ทะลุ โอเค
やりました。
ก็คือได้ทั้งหมด 2,800 นะครับ โอเคแล้วผมพอใจแล้วนะ ก็เท่านี้แหละเก็บไว้เป็นอันนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีทุกคน